มีบ้านหลังใหญ่ อาศัยอยู่ในป่า มีต้นไม้สองต้น แล้วก็ บ้านสาม หลัง แล้วก็มีวัว มีผู้หญิง นั่นก็คือ แฟนของพ่อฟร์าม คนนี้ แล้วก็ลูก เด็กทารก แล้วพี่ ซึ่งเขาเป็น ครอบครัว หนึ่ง มีหมา ตัวหนึ่ง ที่เขาเลี้ยง นะฮะ แล้ว เราจะมาเล่านิทานนะไอ้นี้แค่เรื่อง บอบอคอแตก